ที่ไปแช่เมล็ดพันธุ์ได้ เพราะว่าบอกแล้วว่ามันไปทำให้เซลล์หนาขึ้น ดังนั้นรากมันออกก่อนอย่างข้าวท่านแช่ไว้เนี่ยรากมันจะออกไวขึ้นนะครับแช่ไว้คืนหนึ่งเช้ามาไปโรยเนี่ยเอาไปหว่านเนี่ยรากมันออกก่อนเวลา เพราะว่ามันมีสารที่ทำให้เซลล์นะครับหนาขึ้นแข็งแรงขึ้นเนี่ยมีได้หมดเลยนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ในการดูดซับปุ๋ย และเชิงเร่งให้ปุ๋ยเนี่ยทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ด้วยนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับอันนี้ละลายน้ำได้ดีที่สุดเลยนะครับนี่ก็คือสารนะครับนี่เวิลด์แพลนท์ไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์เราพูดพร้อมๆกันสิครับ ขอเสียงปรบมือครับ กว่าจะได้3ทีนะฮะเกือบต้องไปบรรยายใหม่เสียพลังงานแท้ๆนะฮะไม่น่าเชื่อไคโตซานครับซึ่งหลายท่านรู้จักกันในคำว่าคู่หูมหัศจรรย์ คือสามารถที่จะใช้ร่วมกัน แล้วใช้ร่วมกันต้องใช้ร่วมกันเท่านั้นถึงจะเป็นประโยชน์ส่วนที่คุณอย่างมหาศาลอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับไคโตซานเนี่ยโอ้โห พูดซ้ำย้ำเติมว่าท่านประธานท่านรองจิตาลีหอมจันทร์นะครับทุ่มทุนสร้าง ขว้างทุนเสี่ยง เวียงทุนเสนอ เมื่อก่อนเป็นชนิดน้ำนะครับเขาย่อยนะครับโดยเฉพาะเปลือกกุ้งเนี่ยตอนชุดเดิมๆสมัยก่อนคนโบราณเขาทำกันมา เขาก็จะไปย่อยไอ้ไคตินจากเปลือกกุ้งเนี่ยนะครับแล้วก็ให้ทำให้เป็นไคตินเนี่ยนะครับให้เป็นไคโตซาน ไคโตซานนี่ก็แล้วแต่ถ้าไปทำผสมกรดหรืออะไรก็แล้วแต่เขาทำให้มันเกิดมานะครับเป็นประโยชน์กับพืชยังไงครับคือมันไปสร้างผนังเซลล์พืช หนึ่งในการทำให้สร้างผนังเซลล์พืชนักวิทยาศาสตร์ก็เก่งเกินนะ คุณคิดได้ยังไงเอาสัตว์ไปทำให้เซลล์พืชขยาย ให้เซลล์พืชเกิดมีความหนามีชั้นความหนาของเซลล์แล้วก็ขยายแล้วเซลล์พืชก็อวบอ้วน ไอ้ไคโตซานเนี่ย แล้วมันยังสำคัญนะครับมันเป็นคนพาธาตุอาหารต่างๆเนี่ย เข้าไปยังต้นพืช ถามว่ามันเข้าพาไปยังไงครับคือต้นพืชหนึ่งต้นเนี่ยครับ ต้นพืชหนึ่งต้นเนี่ย นอกจากที่ท่านเคยเข้าใจกันว่ามันสามารถต้องไปพ่นปากใบเปิดใบอะไรปากใบปิดนะ นักวิทยาศาสตร์คิดไปแล้วครับบอกว่า พืชเนี่ยมันมีรูขุมขนทั่วไปหมดเลย ทั้งใบนะครับทั้งต้นทั้งดอกทั้งกิ่ง มันมีรูเขาเรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษฟังไว้นิดหนึ่งก็พอ เรียกว่า free space คือเป็นรูเป็นช่องอ่ะเป็นช่องเล็กๆๆๆๆๆเต็มไปหมดเลยละเอียดยิบเลย ซึ่งมันจะให้สารอาหารผ่าน โดยการที่เรียกว่าต้องเป็นประจุ ทุกอย่างเป็นประจุเป็นไฟฟ้าหมด นี่ ไคโตซานตัวนี้ครับ เขาไปปรับ ประจุ นะครับไอ้รู free space ต่างๆเนี่ยท่านพ่นตรงไหนก็ได้เหมือนบางคนที่ไปบรรยายให้ท่านฟังอ่ะ พ่นต้นก็ได้พ่นใบก็ได้ใต้ท้องกิ่งก็ได้เวลาจะเร่งให้เกิดลูกไวๆก็ไปพ่นทั้งอะมิโนนะครับทั้งไคโตซานใต้ท้องกิ่งเดี๋ยวก็จะเกิดลูกเพราะว่ามันเข้าทาง free space นะครับที่เป็นรูพุนเล็กๆทั่วต้นเลยต้นพืช โอเค ไปพัฒนาอะมิโนมีอะมิโนอะไรบ้างนะครับพัฒนารากนี่ครับมีแอสพาราจีนนะครับผม ในการดูดซึมไนโตรเจน รากก็จะช่วยดูดซึมไนโตรเจนได้เร็วขึ้นเห็นไหมครับต่อไปครับ ดูดซึมธาตุอาหารได้ดีขึ้นตัวนี้พอดูดซึมธาตุอาหารได้ดีขึ้นอันนี้ภาพประกอบทั้งหมดนี่มาจากการที่เราไปถ่ายสวนจริงนะครับไม่ได้ก๊อปนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของ WCI World Class เท่านั้นนะครับดูดซึมธาตุอาหารที่ขึ้นนะครับไพโอลีนครับนี่นะครับนี่ สภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม ในบางครั้งครับฝนตกมากนะครับฝนตกมากชาวสวนกลัวอะไรครับ ฝนและทำให้ลูก ร่วง ฝนจัดลูกร่วงชาวสวนกลัว โอ้ยนอนไม่หลับ เมื่อกี้ก็เพิ่งโดนไป นี่ก็นอนไม่หลับ กังวล โดนแล้วยังมานอนไม่หลับเพราะมึงแล้วนะไอ้ผัวตัวดีนะ กูยังนอนไม่หลับกับผลจะร่วงอีกนะ มึงนี่ก็เหลือเกินจริงๆแล้วก็ทำให้เป็นสารตั้งต้นของออกซินครับเขาก็จะไอทริปโตเฟนเนี่ยนะครับไปกระตุ้นในการออกดอกด้วย มันบำรุงรากไปกระตุ้นดอกให้เกิดขึ้นอันนี้ก็คือนะครับ เหลือกี่อันหมดแล้วใช่ไหมฮะเฉพาะนี่หมดแล้วนะครับดังนั้นตัวนี้ครับกรดอะมิโนเนี่ยนะครับสำหรับพืชเนี่ยจำง่ายๆอธิบายชัดเจนก็คือเขาไปช่วยนะครับในการที่เป็นสารตั้งต้น ของไปสู่เอนไซม์พืชแล้วก็ฮอร์โมนพืช เอนไซม์พืชและฮอร์โมนพืชไปทำให้เกิดการอะไรครับต้นไม้เจริญเติบโตอาหารครบสมบูรณ์ทำหน้าที่ออกดอกออกผลขยายต้นขยายกิ่งต่อเนื่องไปจนในที่สุดก็หมายความว่าร่างกายเขาแข็งแรงเขาขยายเผ่าพันธุ์ได้อย่างสมบูรณ์ลูกเกิดมาก็หน้าตาจะหล่อนะครับจะสวยนะครับเป็นเกรดคัดพิเศษเป็นพรีเมียมนะครับดังนั้นก็สิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือความสมบูรณ์ของต้นรากใบ กิ่งก้านสาขาดอกและก็ผลครับที่จะทำให้เกิดการแข็งแรงอย่างแท้จริงนะครับอะมิโนตัวนี้ครับไปทำให้เกิดการที่เรียกกันว่าเห็นไหมครับไลซีนสังเคราะห์เอนไซม์พัฒนาดอกทุเรียนที่กำลังอ่อนเป็นตาปูตาปลาต่างๆให้ติดผล เพราะอาหารมันครบอาหารมันครบ ครับอะลานีนเห็นไหมครับขยายขนาดของผล ต่อไปครับ ไอโซลิซีนพัฒนาผลขยายไปพัฒนาผล ไอ้บางคนเขาเรียกลูกอะไรลูกแป้วก็มีนะครับประเภทตูดบิดตูดงอนะครับ มันมีหมดแต่อันนี้ภูมาเต็มร่องภูอะไรสวยงามอุ้ยพูดไปนะครับ นี่พัฒนาผล เปลือกสดไม่แห้งหรือเหี่ยว ไปดูครับเขาบอกว่าโอ้โหหนามนี่หนามหยีนะครับสีสวยเขาบอกกันอย่างนี้ทั้งนั้น เพราะฮอร์โมนเขาครบครับผมนี่ส่วนของราก